สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ วันนี้ครับเราก็นะครับ จะมาเจียแคมนะครับผมของ KLX นะครับผม ก็ อันนี้นะครับ เป็นแคมลูกค้านะครับผมเป็นแคมลูกค้านะครับ ที่ว่าจะทำการ ให้ต้นแรงๆนะครับผมนี่ให้ต้นแรงๆเลย นะครับผม เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอระบายสีก่อนครับ ระบายสีก่อนครับ ช่วงนี้ก็โอเวอร์แลปนะครับ นี่ เอามาให้เจียให้หน่อยครับขึ้นลูกแล้วครับ เอาต้นอย่างเดียวครับวิบากครับ จะขึ้นเขาจะไต่เขาครับขอรอบต้นแรงๆนะครับผมนี่ อันนี้ก็น่าจะเริ่มเปิด ไวอยู่นะครับผม ไอเสียก็ไวเลยแหละนะครับผม ไอดีก็ดูดเร็วอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้เราจะเจียแบบตัวเดียวนะไม่มีแบบนะครับ ไม่ได้ใส่แบบแล้วไอเจียนะ เจียแบบตัวเดียวเลยนะครับผม นี่ ตัวนี้ก็ไม่มีแบบนะจะเป็นแบบเจียตัวเดียวเลยนะครับผม ก็คือจะปรับแค่เฉพาะส่วนแค่นั้นแหละนะครับ อันนี้ก็ฝั่ง ID นะครับ ฝั่ง ID นะครับเนี่ยครับเราใช้มือหมุนบิดเอาอย่างนี้เลย ID ครับทางนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเริ่มทำการแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมเปิด อันนี้มุมปิด นะครับ มุมปิด นะครับ อันนี้มุมเปิดนะครับ เปิด ID ครับ ก็จะยันกระเดื่อง ปื๊ดถ้าเปิดเร็วรถก็ดูดเร็วอ่ะ มันก็แน่นดีนะ แต่ข้อเสียมันคือ ถ้าเกิดมันมากไปเดี๋ยวเครื่องจะค้างนะครับผม อันนี้ก็มุมปิดนะครับผม มุมปิด ก็ จะดู overlap นะครับ ยิ่ง lap เยอะนี่โห รถ lap เยอะก็หลายๆคนก็รู้อยู่นะ ว่าเป็นไงอะครับผม ก็ ต้องลูกใหญ่มีชักแหละนะ เพราะว่าแคมเดิมมันแทบไม่มีแลบเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ จะล่อนะครับ <laughs> ก่อนสักมุมหนึ่งนะครับ เพราะว่า ลูกค้าต้องการต้นจัดๆนะครับผม ต้องการต้นแบบจัดๆเลยนะครับ ต้องการแบบขึ้นเขาอ่ะจัดๆเลย <laughs> นะครับผม ถ้าเกิดว่าแคมสูงไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะรอรอบนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ ตัวนี้ ID นะ ID แล้ว ID แล้วทำไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนมากจะไปไอเสียครับ อันนี้ท้องเท่าเดิมเลยนะครับ จะปรับตามอาการรถ ถ้าอยากเร่งปั้งปั้งปั้งเลยครับ พวกวิบากนะครับ ตัวนี้เป็นไอเสียครับ ตรงนี้เป็นแลบนะครับแลบนะครับ เราลดแลบ ลงหน่อยครับ เพื่อที่ว่าจะได้ให้เร่งมาเร็วๆหน่อยครับ เพราะว่าลูกสูบก็หัวเรียบด้วยครับ ก็ประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บรอบตัวแล้วครับ รถที่ไม่มีกำลังสามารถทำให้มีกำลังได้นะครับ เพียงแค่เรารู้จุดมันนะครับ นี้ก็ ID ต่อครับคันนี้เป็นแคม KLX นะครับ ID ก็จะเก็บรอบตัวแล้วนะครับ เพื่อเก็บรอบตัวนะครับ อันนี้ไม่แคมไม่มีแบบนะครับ เกียร์มือของแท้ครับ ก็เสร็จแล้วประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้องศาก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม เหมือนแคมเดิมเลย แหลมๆนะครับผม <laughs> ครับเปิดนี่ครับปิดนี่ครับดูดปุ๊ด มาถึงช่วงนี้อัดครับอัดระเบิดกลับไปตุ้มคายไอเสียเปิดนะครับผม ครับผม จัดให้ครับเน้นๆ